มาเบิ่งยายอันน่ะเตรียมของหวานไว้ถ้าเคี้ยวค่ะ หมากกัลปพฤกษ์ค่ะ ของหวานของโปรดเลยค่ะเนี่ย เวลากินกินจั่งใดยาย
โอ้ย เอาใส่เขียนละเตียงหนึ่ง
อันไหนมันออกบ่
อันไหนมันออก คือเราคนเขาก็บ่ออก
เขาบางคนก็บ่ออก
บ่ออกมันก็เป็นหมอด
โอ้
ยายหนีบออกเบิดแล้ว
อ๋อ หนีบออกเบิดเลย
นี่ในมันออกเบิด
มันบ่แข็งบ่ <laughs> เก่งเด้อผู้เฒ่านี่ แข้วมันแฮง
มันบ่ได้หยำ
เฮ็ดจั่งใดบัด
มันก็อ่อน มันถึงน้ำมัน
โอ้
มันก็อ่อน
ของเจ้าของบ่คะนี่
น่า แม่ตู่
โอ้ ต้องมาแต่นาพุ้น
เออ บอกเขาจ่งไว้ให้ ต้นมัน จ่งไว้เคี้ยวเด้อ อยู่ฟันถิ่ม
แล้วกลิ่นมันนี่ก็หอมๆ อยู่เนาะ กลิ่นมันนี่เนาะ
มันเหม็น
เหม็นคือหอม
เหม็น
อ่ะ เหม็นคือกิน เหม็นคือเคี้ยว
โอ้โห
<laughs> ว่าแต่อันคนอื่นเหม็น แต่ว่าผู้เฒ่านี่บ่เหม็นว่าหอมมันนะ
เหม็นอยู่ มันก็สิไปหาโพธิ์ทองอันสุโขทัยเนาะ
ค่ะ
ก็ไปเคี้ยวหมาก ไปก็มีอยู่ เคี้ยวหมาก ก็ไขหมากกัลปพฤกษ์ออก กับอันนี้ โพธิ์ทองอัน ลูกศิษย์เพิ่นก็สิงร่างไว้นี่
ค่ะ
เพิ่นก็เหม็น เหม็น เหม็น เหม็น
เหม็นหยังวะติ
เหม็น เหม็นเลยนะ โพธิ์ทองเพิ่น
มานี่ถ้าเฮาเก็บไว้ ไว้ได้ดนบ่คะ
เป็นปีพุ้นละเนาะ
ปีพุ้นน่ะ
เออ
โอ้ จะว่าฮอดปีใหม่พุ้นก็เก็บรุ่นใหม่มาบัดนี้
เออ
เอาถิ่มบ่บัดนี้ คือเก็บไว้คือเก่า
เคี้ยวจนเบิดเลยแหละเนาะ
โอ้ย บัดนี้ดน อันนี้หลายปานใดสิเก็บไว้นี่ จักหน่อย
แต่มันมีหลายก็เก็บไปหลาย
โอ้
ปีกายหรือปีก่อน ปล่อยโม่ไปเอามากระสอบหนึ่ง เก็บกับไอ้โม่อีเดือน ไปเก็บอยู่ไสดอก มันเห็นไว้ มันไปขายของ
กระสอบหนึ่งเดี๋ยวจักมื้อบัด
เอามาแบ่ง มันมีเขือบ มีเรื่อง
เออ ไม่ใช่เขือบสมุนแล้วกับกี่กินอยู่บ่ แบ่งหลายคน
เคี้ยวคุ้มปีพุ้นแหล้ว
โอ้ย
นี่ในมันออกก็ตากแดดให้มันแห้ง
สายผ่าทางในมันเบิ่งเบิ่ง
ก็เฮาก็เอาใส่ถุงยางไว้ ในมันก็เป็นเม็ดเนาะ
บางคนเขาก็กินทางในเลยบัดนี้ค่ะ
บางคนเขาเอาในออกคือกัน แต่เขานั่นนั่นในมัน
โอ้
กินบ้าง ใส่ปากเลย
ใส่ นี่บ่
ได้นี่
โอ้ น่าสิน้ำตาลนี่ บัดนี้ถ้าเฮาแกะออก แกะเปลือกมันออก บัดนี้เฮาก็ตากแดดอยู่บ่คะ
ก็สิหนีบในออกก่อน
โอ้ แกะในมันออก จะเอาเปลือกมันไปตากแดด
เอาในมันจะก่อน หนีบในมันออกก่อน สิตากแดด
มีสนาบ่หนีบออก
เออ บ่มีเวียกก็เฮ็ดเล่นๆ ไปสิ
มันนี่ถ้าเฮากินมันน่ะมันได้ประโยชน์อีหยัง มันเฮ็ดให้หมาก โอ้ย มันเฮ็ดให้หมากแดงกว่าเก่าบ่
เออ
โอ้ มันเฮ็ดให้น้ำหมากแดง
เออ
มันขมบ่คะ
ขมอยู่
ขม
ก็แล้วแต่ต้น
มันเป็นสมุนไพรบ่
บ่ฮู้
หนูเห็นแต่เขากินอันนั้นหมากคูนแหม ที่ว่าเนื้อมันน่ะ ตัวนี้มันก็คล้ายๆ เหมือนหมากคูนเนาะแต่ว่ามันบ่เหนียวคือหมากคูนเนาะ
ใช่ คูนมันเนื้อหลาย
โอ้ หมากคูนมันเนื้อหลาย ตัวนี้เนื้อบ่หลาย
มันใน
ดีค่ะ เรามาแต่นาเราบ่ะ เต็มคูเลย โอ้ เหี่ยจ้ะ โอ้ มาแต่นา สมัยแต่กี้ก็ขึ้นเองติเนาะ
นี่แล้ว
ต่อยเอง
เออ
แต่มันขึ้นง่ายก็ขึ้น
ต้นอยู่หลังบ้านนี่สูงแล้ว มันหังบ่ทันเห็นหน่วยพอหน่วย จ่งไว้ต้นหนึ่ง
หมากกะละพฤกษ์กันบ่คะเขาเอิ้น ทุบ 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 ของโปรดผู้เฒ่าค่ะ ผู้เฒ่าเคี้ยวหมาก ขาดบ่ได้ก็คือหมากกะละพฤกษ์ค่ะ
ตะกี้ก็บ่เคี้ยวดอก ตะกี้เคี้ยวแกงคูนเนาะ
อ๋อ แกงคูนเนาะ
เคี้ยวแกงคูน
สับจนว่าเนาะ ฝากจด
ฝากก็จด
มันใส่ต้นนี้แทน
แค่ว่าแป้นเฮือนอยู่เบิด
<laughs> อันนี้มีดไปถืกแป้น
เดี๋ยวนี้เขาบ่เคี้ยวแล้วแกงคูน
ค่ะ
เคี้ยวแต่หมากขมกับหมากคือกัน
นี่บ่เขาเอิ้นหมากขม โอ้ หมากขม หมากขมก็คือหมากกะละพฤกษ์ค่ะ ของมักของโปรดผู้เฒ่าค่ะ ฝัดเปลือกออกแล้ว งามคัก ฝัดเรียบร้อย ก็มาหนีบในมันออกค่ะ ขยันอีหลีเด้อค่ะนี่ยายนี่ ขยันแฮง ของมักเนาะค่ะ ขยันคัก